สื่อเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะฮะนายทอมคนนี้นะฮะ เป็น ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การเขียนเกี่ยวกับเรื่องพวกหนังสือเกี่ยวกับจารกรรมนี่เขาบอกเลยว่าข้อมูลและความรู้ข่าวสารและความรู้ก็คืออำนาจ ถ้าคุณสามารถควบคุมได้คุณก็ควบคุมมนุษย์ได้เลย อันนี้นายวิลเลียม เป็นผู้อำนวยการ CIA เลยเขาบอกว่าเราจะรู้ว่าแผนการบิดเบือนข้อมูลของเราเสร็จสมบูรณ์ได้เมื่อทุกอย่างที่ชาวอเมริกันเชื่อนั้นเป็นเท็จ แสดงว่า CIA นี่ก็ไม่น้อยเลยในการที่จะ ชักจูงประชาชนให้เข้าใจ คนอเมริกาพอมาต่างประเทศปุ๊บถ้าอยู่ในประเทศไหนนานๆเขาจะเข้าใจซึมซับว่าจริงๆแล้วอเมริกาไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคิด คนต่อไปนะที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสื่อนะฮะคนนี้ชื่อสบิกนีฟบรานซินสกี้นะฮะคนนี้นะฮะสบิกนีฟคนนี้เขาเป็นรัฐบุรุษของอเมริกาเลยนะ เขาเป็นนักรัฐศาสตร์นักวางแผนกลยุทธ์ ของอเมริกานะเชื้อสายโปแลนด์ เขาบอกว่า ผู้คนจะไร้ความสามารถ ในการหาเหตุผลและการคิดเพื่อตัวเขาเองประโยชน์ของตัวของเขาเองคิดเองไม่ได้แต่พวกเขาจะเป็นได้แค่นกแก้วนกขุนทองที่พูดตามข้อมูลที่เขาเพิ่งฟังจากข่าวเมื่อคืนเองคืนก่อน คืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงข่าวว่ายังไงเช้ามาแล้วสภากาแฟเอาแล้ว กลายเป็นปราชญ์กันหมดเลยนะฮะซึ่งตรงตามท่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกว่าอะไรนะครับใกล้วันกิยามะห์เนี่ยบรรดารวยบิฎอนะยะตะกัลลัม จะออกมาพูดกันเยอะเลยพวกรวยบิฎอ รวยบิฎอคือใครนะครับคือคนที่ ไม่มีค่าอะไรในสังคม ไม่เป็นที่รู้จัก ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้เป็นปราชญ์ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลยแต่ออกมาพูดชี้นำสังคมได้เมื่อก่อนแล้วก็งงเอ๊ะมันจะมาได้ยังไงแต่ปัจจุบันเห็นไหมพอมีเฟซมีไลน์เห็นไหมชี้นำสังคมเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นเยอะเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไหมมันเกิดขึ้นจริงนะครับอันนี้เพราะนั้นเขาบอกว่าสื่อนะถ้าคุณครองสื่อได้คุณก็จะสามารถที่จะครองได้ทุกอย่างนะครับ